หัวลำโพง บ่ายสองสิบห้าครับหัวลำโพง หัวลำโพงกรุงเทพ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ไปดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่มาครับ เพราะเมื่อก่อนก็มาแค่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินผ่านครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ ก็จะมีอะไรอนุสาวรีย์ช้างสามเสียนอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศรอบๆหัวลำโพงด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ หัวลำโพงก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปที่สถานีกลางบางซื่อแล้วครับไปกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในแล้วนะครับทางไป รถไฟ ก็ตามนี้เลยครับทางไปรถไฟ ทางรถไฟอยู่ตรงไหน นี่ครับทางเข้า
Information or ticket office inside the Bangkok Railway Station only.
ด้านโน้น ก็จะเป็นทางออกนะครับเราก็มาทางเข้า
Thank you.
นี่ก็จะเป็นด้านในครับด้านในหัวลำโพง จุดจำหน่ายตั๋วก็อยู่ตรงนี้ครับ จุดจำหน่ายตั๋ว ด้านในก็มีที่นั่งสำหรับ ผู้โดยสารมารอเดินทางครับ นี่ครับ ด้านในหัวลำโพง กว้างขวางเหมือนกันครับ เมื่อก่อนนี้น่าจะคึกคักมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดจองตั๋วด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวครับ เบอร์โทรก็หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับใครจะจองตั๋วเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ ข้างในนี่ก็สวยมากเลยครับก็เป็นรถไฟโบราณนะครับ ก็จะมีป้ายกรุงเทพอยู่ตรงนี้นะครับ ป้ายกรุงเทพ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ยามค่ำคืนก็สวยงามครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ เราไปดูขบวนนี้ครับสวยมากเลยครับ หมายเลขสองเจ็ดแปดครับรฟทสองเจ็ดแปดเนี่ยครับสวยมากๆเลยครับ รถจักรไอน้ำครับเลขที่สองเจ็ดแปด เนี่ยครับประวัติก็ตามนี้เลยครับ จักรไอน้ำสองเจ็ดแปดครับ เป็นรถจักรโบราณครับ ถือว่ายังคงสวยงามอยู่นะครับ ก็จะมีล้อตรงนี้ก็น่าจะเป็นแท้งไอน้ำนะครับ สำหรับการขับเคลื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องควบคุมนะครับ ห้องควบคุม ก็จะมีป้ายโลโก้สองเจ็ดแปดรฟท ก็จะห้ามขึ้นนะครับ ก็จะมีอยู่ สามคันครับทั้งหัวลากครับ นี่ก็จะเป็นตู้สำหรับโดยสารนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับตรงนี้ก็เป็นหัวจักรเหมือนกันข้างในก็จะเป็นเครื่องจักรครับ ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับตู้โดยสาร อ๋อตรงนี้ก็ไม่ใช่ เป็นหัวจักรหมดเลยครับ เป็นเครื่องยนต์หมดเลยครับ นี่ครับด้านหลัง นี่เป็นด้านหลังครับ นี่ก็เป็นรถไฟที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมาจอดเทียบท่าที่นี่ครับ บรรยากาศก็สวยงามครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็มาดูหัวรถจักรไอน้ำกันนะครับ หัวรถจักรไอน้ำสวยๆของเก่าของโบราณ ตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับเนี่ยครับ สวยมากๆครับ ก็จะมีภาพสวยๆไว้ให้ชมครับเนี่ยครับ ภาพสวยๆครับ หัวลำโพงยามค่ำคืน ก็นี่ก็จะเป็น สถานีที่รถไฟแล่นผ่านวิ่งผ่านนะครับก็จะมีป้ายทำไว้สวยงามมากครับ มีถึงโกลกเลยนะครับ สำหรับที่ท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันครับนี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวรถจักรครับตรงนี้ก็เป็นหัวรถจักรโบราณ นะครับ น่าจะเป็นหัวรถจักรไอน้ำเหมือนกันครับ ใช่ด้วยครับ รถจักรไอน้ำเลขที่หกหนึ่งครับ คลิปคลิปก่อนนั้นก็เป็นหัวจักร สองเจ็ดแปดครับ นี่ครับรถจักรไอน้ำ หมายเลขหกสิบเอ็ดครับ เป็นหัวรถจักรโบราณครับ ก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับ ก็มีเครื่องมี ห้องบังคับห้องควบคุมครับก็ประมาณนี้ครับ ก็บำรุงรักษาไว้อย่างสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นหมายเลขห้าสิบสี่นะครับ หัวจักรหมายเลขห้าสิบสี่ครับ หมายเลขห้าสิบสี่ น่าจะทำสีใหม่เหมือนกันครับ หัวจักรห้าสิบสี่นี่ก็จะดูใหญ่กว่าหกสิบเอ็ดหน่อยนึงครับ แต่ห้องควบคุมนี้ก็ดู ไอ้ที่ควบคุมก็จะน้อยกว่าหน่อยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งหกห้านะครับ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้านี่ก็ค่อนข้างยาวครับ เออหมายเลขหนึ่งหกห้านี่สวยครับข้างล่างก็เหมือนรถบรรทุกอะครับ ใช้สำหรับบรรทุกด้านหลัง ห้องควบคุมนี่ก็ ปุ่มไอเครื่องควบคุมนี่ก็จะเยอะเหมือนกันครับหนึ่งหกห้า ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ เยอะมากเลยครับ ก็จะขึ้นไปข้างบนนี้ได้ครับไว้สำหรับยืนสำหรับบรรทุกของหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หนึ่งหกห้า ส่วนนี้ก็จะเป็นหมายเลขสามสามหกนะครับ สามสามหก ลำขบวนนี้ก็หัวจักรนี่ก็ใหญ่เหมือนกันครับสามสามหก สามสามหกก็มีที่บรรทุกด้านหลังเหมือนกันครับ เนี่ยครับ วันสำคัญก็น่าจะเอาออกไปวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ รถจักรโบราณสำหรับนำเที่ยวอะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ชมหัวจักรโบราณ ที่หัวลำโพงครับ สำหรับผู้โดยสารก็ยังมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆครับ ก็ยังมีวิ่งอยู่บางเส้นทางครับ ไปสุรินทร์ก็เห็นเข้ามาอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ สุรินทร์กบินทร์บุรีไปฉะเชิงเทราไปพวกนี้ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดสำหรับถ่ายรูปเช็คอิน ชมความงามความสวยงามของรถหัวรถจักรโบราณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานแถลงข่าวสุขทันทีที่เที่ยวกับรถไฟ รถไฟไทยครับ นี่ครับก็จะเป็นรถไฟนำเที่ยวนะครับ ก็จะใช้หัวรถจักรโบราณนี่แหละครับรถจักรไอน้ำ เอส อาร์ ที แล้วก็ไอ้รถไฟอะไรนะของญี่ปุ่นที่เขาบริจาคมาครับ คิฮะประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวเราไปดู เอส อาร์ ที สีแดงฝั่งนู้นกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ เอส อาร์ ที สีแดง Royal Blossom ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ เอส อาร์ ที สีแดง สวยงามมากเลยนะครับ สีแดงสดเลยครับ ไว้สำหรับนำเที่ยวครับ ก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนะครับ หกคันทั้งหัวลากด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับหัวจักรอะครับ สีนี่สดมากเลยครับ ข้างในนี่แต่งหรูหราเลยครับ เท่าที่มองเห็นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดให้ดูข้างใน ข้างในนี่ก็น่าจะ ติดแอร์ทำบานกระจกบานใหญ่เลยครับเพื่อสำหรับมองวิวทิวทัศน์ด้านนอกอะครับ ดูดิครับ กระจกบานใหญ่เป็นพิเศษครับ ด้านในนี่น่าจะสวยนะครับ นั่งสบายเลยล่ะคิดว่าครับเพราะว่าสวยงามขนาดนี้ครับ
โปรดทราบเที่ยวบินขบวนสองเจ็ดเจ็ดกรุงเทพกบินทร์บุรีเปิดในชานชาลาที่หก
เอสอาร์ที Royal
ความปลอดภัยของผู้โดยสารกรุณาถอยพ้นจากเส้นขาวขอบชานชาลาขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกทั้งหัวรถจักรครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ไว้สำหรับนำเที่ยวช่วงเทศกาลหรือว่ามีการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดครับการท่องเที่ยวก็ลองโทรมาได้ครับ ตามเบอร์โทรที่บอกข้างต้นครับ
โปรดทราบท่านที่รอรับญาติของท่านที่เดินทางขบวนรถชานเมืองที่สามศูนย์สี่จากสถานีลพบุรีโปรดเข้าไปรอรับได้ในชานชาลาที่เก้าอีกสักครู่ขบวนรถชานเมืองที่สามศูนย์สี่จากสถานีลพบุรี
นี่ครับ เอสอาร์ที นี่ครับหัวหัวรถจักร ก็ประมาณนี้ครับ
จะเข้าสู่กรุงเทพ ในชานชาลาที่เก้าขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ หัวรถจักรสวยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ